แฟนสาวของดาวโรงเรียนในช่วงปิดเทอมทะเลาะกับฉัน บอกว่าไม่อยากเจอฉันอีกแล้ว วันถัดไปฉันจึงหายตัวไปเลย ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นฉันอีกเลย แม้แต่เพื่อนสนิทของฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปไหน จนกระทั่งเขามาหาฉันที่บ้าน จึงพบว่าครอบครัวของฉันย้ายไปที่อื่นแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆไม่มีทางเลือก เขาจึงใช้ความสัมพันธ์ไปที่สถานีตำรวจ เพื่อตรวจสอบข้อมูลของฉัน ข้อมูลที่ได้กลับมาคือไม่มีการตรวจสอบพบ ในตอนนั้น ในหัวของซูชิงเซวีนเหลือแค่ความเป็นไปได้เดียว นั่นคือชายที่เธอรักมากได้ตายไปแล้ว ตลอด3 ปีที่ผ่านมา เขายังคงมั่นใจในความคิดนี้ไม่เคยสั่นคลอน และซูชิงเซียวที่กลับไปหอพักคิดอยู่พักใหญ่ จู่ๆก็โกรธตัวเองว่าซูชิงเซียวเอ๋ยทำไมถึงไม่มีความมุ่งมั่นแบบนี้ อย่าใจอ่อนเมื่อเห็นเขาได้ไหม เขาจากไปเงียบๆนานถึง3 ปี เขาคิดถึงความรู้สึกของเธอบ้างไหม เธอยังไปสนใจเรื่องในบ้านเขาอีกเหรอ จากนั้นก็หายใจลึกๆสักพัก สงบอารมณ์ลงสักพัก เขาได้ตัดสินใจในใจอย่างเงียบๆ เรื่องราวใน3 ปีนี้ ตัวเองจะไม่มีวันปล่อยผ่านไป และในขณะนี้ ฉันได้ก้าวเข้าสู่ลิฟต์ที่ไปยังห้องรอแล้ว ทันใดนั้น ได้ยินเสียงคนคนหนึ่งตะโกนเข้ามาในลิฟต์ คนข้างใน รีบออกมาให้ฉันหน่อย ฉันเงยหน้าขึ้นมอง
เห็นดาราคนหนึ่งโซโหอนเดตไปคนเยอะมาก
แฟนคลับหญิงหลายคนต่างร้องกรี๊ดกันอยู่ที่นั่น ฉันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะออกมา ไม่เข้าใจหรือว่าสนามบินนี้คือบ้านของคุณเหรอ สีหน้าของผู้ช่วยดาราชายแข็งทื่อทันที คุณหมายความว่าอะไร ตารางเวลาของฟานฟานที่บ้านเรายุ่งแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าเครื่องบินของเรากำลังจะถึง คุณรีบให้ที่ว่างหน่อย ฉันยังคงไม่แสดงสีหน้ามันเกี่ยวอะไรกับเรา ขอถามคนในลิฟต์ทุกคนไม่มีเรื่องของตัวเองเหรอ ดาราก็สามารถทำตัวเหมือนนี้ได้เหรอ ได้ยินคำนี้แล้ว แฟนคลับที่อยู่ข้างๆทนไม่ไหว ฟานฟานของเราคือซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศ นักร้องมีงานให้ทำทุกวันจนยุ่งไม่ไหว ให้ฟานฟานของเราขึ้นไปก่อนไม่ได้เหรอ ขอให้เปิดทางให้ฟานฟานของเราหน่อย พวกคุณควรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ยังทำอะไรอยู่ ทำให้กำหนดการของฟานฟานของเราล่าช้า พวกคุณจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ไหม ในเวลานี้สีหน้าของนักแสดงชายก็ดูไม่ค่อยดี ในช่วงไม่กี่ปีที่เขาโด่งดังในประเทศ ยังไม่มีใครที่มีท่าทีแบบนี้ต่อเขา แต่ในฐานะนักแสดงอาชีพ เขาก็ยังคงระมัดระวังในบางเรื่อง ถ้าทำอะไรที่เกินกว่าเหตุ มันอาจทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจได้ง่าย วินาทีถัดมาเขาก็ยิ้มออกมา หลังจากที่ให้ผู้ช่วยและบอดี้การ์ดถอยออกไป เขาก็ยิ้มให้กับคนในลิฟต์และพูดว่าไม่เป็นไร แม้ว่าผมจะรีบมา แต่ยังไงก็ให้พวกคุณขึ้นไปก่อนเถอะ มุมปากของผมขยับไปมาอย่างไร้คำพูด ในเวลาที่มีเรื่องไร้สาระพูด ฉันไม่รู้เลยว่าขึ้นลิฟต์ไปกี่รอบแล้ว แต่แฟนคลับตัวยงก็ยิ่งตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ ก็แค่ดาราในสังกัดเราเท่านั้นแหละ ไม่เหมือนบางคนแล้วก็ชี้มาที่ฉันอีก ฉันส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ แล้วก็กดปิดลิฟต์ทันที วีรบุรุษผู้ล่วงลับไร้ผู้ถามไถ่ แต่ดาราบ้านฉันนี่สิ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่ฉันกลับไม่รู้ เพราะความสิ้นหวังของฉันในวันนี้ คนคนนี้ ดาราชายคนนี้กำลังจะผลักดันฉันไปสู่จุดสนใจของสังคม ไม่นานหลังจากที่ฉันจากไป ดาราชายก็หันไปยิ้มให้กับแฟนๆดวงตาของเขาแฝงไปด้วยความเย็นชาเอาละล่ะแค่นี้ก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยและอย่าไปโวยวายในโลกออนไลน์เด็ดขาดถึงเวลาที่พวกเราควรไปกันได้แล้วทุกคนแยกย้ายกันไปได้แล้วผู้ช่วยก็เข้าใจและรีบช่วยกันเก็บกวาดทุกคนแยกย้ายกันไปก่อนนะจำไว้ให้ดีห้ามแพร่กระจายเรื่องนี้ไปยังโลกออนไลน์เด็ดขาดห้ามเด็ดขาดแฟนๆเหล่านั้นเดิมทียังไม่คิดในทางนี้ถูกพวกเขาพูดถึงกลุ่มแฟนคลับของพระเอกชายคนนี้ก็ระเบิดขึ้นทันทีโบฟานฟานคือชีวิตของพวกเขาการกลั่นแกล้งพี่ชายของพวกเขานี่มันเจ็บปวดกว่าการฆ่าพวกเขาเสียอีก10 กว่านาทีต่อมาแฟนคลับหญิงที่คลั่งไคล้ฟานฟานเริ่มมีการเกิดขึ้นในโลกออนไลน์วิดีโอตัดต่อที่มีเจตนาร้ายมากมายคำขวัญโจมตีฉันและการค้นหาข้อมูลขนาดใหญ่เกี่ยวกับโพสต์ของฉันทั้งหมดพากันโผล่ออกมาแม้กระทั่งโพสต์ที่ชื่อว่าออกมาขอโทษฟานฟานไอดอลของเราต้องได้รับความเคารพโดนขึ้นเทรนด์ร้อนทันทีเลยมีข้อมูลส่วนตัวของฉันถูกแพร่กระจายอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ถึงแม้ว่าข้อมูลสำคัญส่วนใหญ่จะถูกเข้ารหัสระดับ SSS แล้วก็ตามเว้นแต่จะมีสิทธิ์เข้าถึงสูงมากแทบไม่มีใครหาเจอเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามรูปของฉันก็ยังถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์อยู่ดีโดยเฉพาะในส่วนประสบการณ์ส่วนตัวยังเขียนว่ามีช่วงกลาง3 ปีไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ของฉันถูกค้นพบหลังจากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยแฟนคลับสาวสุดฮอตของฟานฟานก็เริ่มระดมกันในโลกออนไลน์ทันทีเดี๋ยวนี้เข้าเรียนคณะจินตมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอใครๆก็สามารถไปเรียนที่จินตะได้เหรอคนคนนี้ไม่มีข้อมูลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยและก็ตรวจสอบไม่พบด้วยเขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกหรือเปล่าแล้วคนแบบนี้เข้ามหาวิทยาลัยจินได้ยังไงฉันขอแนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างละเอียดแน่นอนว่ามีแฟนคลับบางคนที่เข้าใจเหตุผลอยู่บ้างแต่ภายใต้การปลุกปั่นของเหล่าแฟนคลับที่คลั่งไคล้กระแสความคิดเห็นในโลกออนไลน์ตั้งแต่แรกก็เอ็นเอียงไปทางฟานฟานทำให้ฉันกลายเป็นจุดสนใจทันทีในหอพักจินตาปกติหลี่เฉียนกำลังดูวิดีโอสั้นอย่างสบายใจจู่ๆก็เห็นเทรนด์ที่เด้งขึ้นมาจึงเรียกซูชิงเซวีนที่นั่งข้างๆให้มาใกล้ๆชิงเซวีนชิงเซวีนดูนี่สิมันใช่รุ่นน้องของเธอหรือเปล่าตอนนี้ในโลกออนไลน์มีคนด่าพวกเขาหลายคนว่าไงนะรุ่นน้องของฉัน
ซูชิงชะงักไปชั่วขณะ
รีบหยิบโทรศัพท์ของหลี่เฉียนขึ้นมาดูทันทีนั้นก็รู้สึกว่าแฟนคลับพวกนี้โง่เหรอแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาคลิกเข้าไปที่เทรนด์ฮิตแล้วเริ่มด่าทันทีดารามันจะเก่งนักเหรอรีบไปเกิดหรือรีบไปตายกันแน่เขาโดนฉันด่าว่าได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เห็นซูชิงสวินที่โกรธเคืองหลี่เฉียนก็อดหัวเราะไม่ได้ตอนนั้นใครว่าหลังจากนี้จะไม่มีอะไรกับเซียวหยางอีกเห็นเธอแบบนี้คงจะมีความรู้สึกอยู่ใช่ไหมซูชิงสวินทันทีที่หน้าแดงมองด้วยสายตาพูดอย่างเคร่งขรึมว่าฉันพูดเรื่องเหตุการณ์ไม่ใช่เรื่องคนถ้าเป็นคนอื่นฉันก็จะทำเช่นนี้แต่เขาก็พบว่าความคิดเห็นที่เพิ่งโพสต์ไปนั้นถูกความคิดเห็นที่เป็นอันตรายกลบหมดเริ่มรู้สึกกังวลว่าทุกอย่างกำลังไม่ดียุ่งเหยิงกับความคลั่งไคล้เหล่านั้นดูเหมือนว่าไม่อยากปล่อยโรงเรียนประถมของคุณเลยคราวนี้เขาคงสร้างปัญหาใหญ่แล้วล่ะฉันเพิ่งบอกไปว่าต่อไปนี้ฉันกับเขาไม่เกี่ยวกันแล้วซูชิงเสวียรีบอธิบายทันทีแต่ต่อมา ดวงตาของเขาก็แสดงความกังวลออกมามองรูปโปรไฟล์ของเซียวหยางบนโทรศัพท์แล้วก็ครุ่นคิดเมื่อ3 ปีก่อนเคยคิดจะลบข้อมูลติดต่อทิ้งไปแต่เขาก็ยังทำใจไม่ได้ขณะนี้ผู้อำนวยการสำนักงานความปลอดภัยหลิวชางชิงโกรธจัดพวกคุณทำอะไรกันอยู่ให้คนเอาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเสี่ยวเฉาออกจากอินเทอร์เน็ตทันทีและรีบจัดการสอบสวนเรื่องนี้ตรวจสอบว่ามีองค์กรจากต่างประเทศหรือไม่ห้ามพลาดในอีก10 นาทีอย่าให้ฉันเห็นข้อมูลเกี่ยวกับเซียวเหยาในออนไลน์ไม่งั้นทุกคนจะต้องเจอดีในฐานะนักวิจัยอัจฉริยะในประเทศประวัติส่วนตัวของฉันได้เชื่อมโยงกับหน่วยความมั่นคงแล้วไม่ว่าจะเป็นใครหรือหน่วยงานใดๆที่ต้องการตรวจสอบข้อมูลของฉันจะทำให้เกิดการเตือนภัยทันทีเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าครั้งนี้กลับเป็นกลุ่มคนไร้เดียงสาในเน็ตที่แพร่กระจายข่าวของฉันทางออนไลน์หลังจากดูกล้องวงจรปิดที่ลิฟต์สนามบินแล้วเขาก็กัดฟันด่าเบาๆที่ริมฝีปากดาราสมัยนี้ไม่เอาไหนจริงๆทำตัวหยิ่งยโสก็ไม่คิดหน้าคิดหลังทำตัวหยิ่งยโสกับใครไปบ้างปล่อยให้คนที่กำลังจะกลายเป็นคนดังในประเทศศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดให้คุณใช้ลิฟต์ก่อนคุณคู่ควรหรือเปล่าแต่ทันทีที่พูดจบโทรศัพท์ก็ดังขึ้นหลิวฉางชิงมองที่หน้าจอแสดงหมายเลขโทรศัพท์ใจของเขารู้สึกวูบโหวงเป็นโทรศัพท์จากหวังเหวยหมิงอธิการบดีสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติหัวถึงแม้ทั้งสองจะมีตำแหน่งเท่ากันแต่ในเรื่องของเปลือกหอยเขาต่างกันลิบลับหายใจเข้าลึกฮ่าฮ่าแล้วโทรศัพท์ก็ถูกเชื่อมต่ออย่างตื่นเต้นหวังเหวยหมิงเริ่มด่าตรงๆเลยหลิวชางชิงนายเป็นหัวหน้าหน่วยความปลอดภัยทำไมถึงทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้มีเรื่องใหญ่ออกมาในอินเทอร์เน็ตหน่วยความปลอดภัยของพวกคุณไม่มีแผนฉุกเฉินเหรอถ้าเอกลักษณ์ของเสี่ยวหยางถูกเปิดเผยลุงครับผมจะไปที่ห้องทำงานคุณนะหลิวฉางชิงฝึกฝนลูกคุณเสี่ยวหวังคุณลุงใจเย็นๆนะครับผมจัดการเรื่องนี้แล้วนะครับภายใน10 นาทีรับรองว่าคุณจะไม่เห็นข่าวในเน็ตอีกแล้วครับแล้วจะจัดการกับดาราคนนั้นยังไงผมจะนัดหมายหัวหน้าฝ่ายพัฒนาทางวัฒนธรรมทันทีครับคุณสบายใจได้เรื่องนี้ฉันจะให้คำตอบคุณอย่างแน่นอนและให้คำตอบแก่ทุกคนในสถาบันวิทยาศาสตร์หัวเคอนักวิจัยทั้งหมดดีฉันรอข่าวจากคุณหวังเว่ยหมิงฮือเสียงแล้ววางสายหลิวชางชิงนั่งอยู่ในสำนักงานกัดฟันแน่น
ไอ้แกดูจริงๆ
อย่างน้อยก็อยู่ในสำนักงานความปลอดภัยมานานขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่โดนคนด่าตรงๆแบบนี้เหรอยังไม่กล้าปริปากเลยจากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์บนโต๊ะขึ้นมาไปแจ้งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาวัฒนธรรมให้มาที่สำนักงานของฉันภายในครึ่งชั่วโมงไม่อย่างนั้นฉันจะไปที่สำนักงานพัฒนาวัฒนธรรมเองในขณะนั้นฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์จากหวังเว่ยหมิงเรื่องนี้ให้ฉันจัดการนะเด็กน้อยเธอไม่ต้องเป็นห่วงแค่รออยู่ที่นี่ก็พออย่าให้เรื่องรอบข้างมาทำให้เธอสับสนตอนแรกฉันก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักแต่ในขณะนั้นมีผู้หญิงแต่งตัวอร่ามเดินเข้ามาใกล้ฉันเธอก็คือเสี่ยวเยาใช่ไหมหน้าตาก็เหมือนคนดีๆนี่นาไม่ใช่ว่าเธอรีบมีธุระหรือไงทำไมยังนั่งรออยู่ในห้องรออยู่ล่ะเมื่อกี้ทำไมไม่ให้ฟานฟานเราใช้ลิฟต์ล่ะฉันเห็นว่าเธออยากจะเกาะกระแสฟานฟานของเราเธอนี่ทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงจริงๆพูดจบมีคนหนึ่งเอาขวดน้ำราดฉันเต็มๆฉันตกใจไม่ทันตั้งตัวเลยเปียกไปทั้งตัวเลยฉันมองดูผู้หญิงกลุ่มนั้นอายุประมาณ20กว่าพวกเธอดูหมดหนทางเหมือนกันแล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในห้องพักผู้โดยสารก็วิ่งมาเด็กผู้หญิงกลุ่มนั้นมองหน้ากันแล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วฉันเช็ดน้ำบนตัวด้วยกระดาษทิชชู่เสร็จแล้วจู่ๆหน้าจอมือถือที่อยู่ข้างๆก็สว่างขึ้นมาซูชิงเสวียที่อยู่ในหอพักด้วยความกังวลส่งข้อความมาอย่างเงียบๆไม่เป็นไรใช่ไหม อารมณ์ที่หม่นหมองก็พลันสดใสขึ้นมากำลังจะตอบข้อความให้ซูชิงเสวียที่เอาแต่ใจอยู่จางหมิงเฟยก็โทรศัพท์เข้ามาที่แท้ซูชิงเสวียกับลี่เฉียนพวกผู้หญิงกลุ่มนั้นช่วยฉันพูดในเน็ตสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปปล่อยสมัยมัธยมเราเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกันยังมีคนเอารูปของเธอไปลงเน็ตอีกตอนนี้กำลังโดนแฟนคลับของด่าอยู่ฉันโมโหสุดขีดเลยตั้งแต่แรกฉันก็อดทนและเฉยๆกับแฟนคลับที่ไร้เดียงสาพวกนี้แต่ในขณะนี้ฉันทนไม่ไหวหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งก้มหน้ามองข้อความที่ซูชิงเซวีนส่งมาทันใดนั้นรู้สึกเจ็บปวดใจเขาถูกด่าทอในโลกออนไลน์ขนาดนี้ยังมาคอยห่วงใยฉันอยู่อีกนี่โง่ไปไหมคิดอยู่ไม่กี่วินาทีก็โทรไปหาทันทีโทรศัพท์ถูกเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วซูชิงสวีเป็นคนแรกที่เปิดปากถามเซียวหยางตอนนี้คุณที่สนามบินเป็นยังไงบ้างคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันได้ยินมาว่าบรรดาแฟนๆของฟานฟานนั้นบ้าคลั่งมากพวกเขาไม่ทำอะไรคุณใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้คุณอย่าไปสนใจชั่วคราวเลย วางใจให้ฉันจัดการเองเธออยู่ในหอพักก็อย่าออกไปไหนอย่าไปดูวิดีโอสั้นในเวปอเลยหาหนังสนุกๆมาดูสักเรื่องรอให้หนังดูจบเรื่องมันก็จะได้คลี่คลายแต่สุชิงพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเธอจะแก้ไขยังไงตอนนี้มีคนในเน็ตด่าเธอเต็มไปหมดคุณจะแก้ปัญหาคนเดียวได้ยังไงพูดไปพูดมาเสียงเขาก็เริ่มสั่นเครือตอนนี้เขาเสียใจแล้วถ้าเช้านี้เขาไม่งอนแล้วไปส่งเขาสักหน่อยก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกฉันปลอบโยนเขาไปสองสามคำแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเรื่องคุยหญิงสาวในชุดทันสมัยพูดอย่างยิ้มแย้มพี่สุค่ะทำไมหนูถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะคะหมายความว่าพี่ให้อภัยหนูแล้วเหรอคะยังเลยค่ะซูชิงเสวียทำหน้าหยิ่งยโสและเบ้ปากเล็กน้อยบอกให้รู้ไว้เลยนะคะเรื่องของเรื่องก็คือฉันช่วยเธอทางออนไลน์อยู่แล้วแค่เพราะพวกเขาทำเกินไปจริงๆแค่เพียงเท่านั้นอย่าไปคิดมากเลยนะให้ตัดใจจากเรื่องนี้เถอะฉันจะไม่มีวันให้อภัยพูดจบเขาก็ยังคอยให้กำลังใจในใจอย่างน้อยก็ต้องไม่ให้อภัยได้ง่ายๆฉันช่างน่าสงสารจริงๆถึงจะไม่ได้ติดต่อกันมา3 ปีแล้วแต่พอฉันปรากฏตัวเขาก็รู้สึกเหมือนยกธงขาวทันทีไม่ว่าจะโกหกไปกี่ครั้งในใจมีความรู้สึกมากมายแค่ไหนเพียงแค่ได้พบหน้าฉันความไม่สุขในใจทั้งหมดก็หายไปทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นซูชิงเสวียนฉันก็รู้ว่าเขายังคงเป็นเขาคนเดิมฉันเงยหน้าขึ้นและบอกว่าเมื่อฉันจัดการเรื่องในบ้านเสร็จถึงตอนนั้นฉันจะขอโทษคุณอย่างจริงใจฉันไม่อยากพูดกับคุณแล้วฉันวางสายซูชิงเสวียนหน้าตึงเครียดเขาวางสายโทรศัพท์ทันทีจากนั้นเขาหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งเธอยกมือขึ้นไปที่แก้มที่เริ่มแดงของตัวเองแล้วพัดไปมา2-3 ทีคนที่นั่งข้างๆหัวเราะและถามว่าทำไมไม่ร้องไห้แล้วเมื่อข่าวของซูชิงเซวีนถูกแฟนคลับปล่อยออกมาไม่รู้ว่าเธอได้รับข้อความที่โหดร้ายมาเท่าไหร่แม้ว่าเธอจะดูเย็นชาแต่ภายในใจลึกๆก็แค่เด็กสาวอายุ19 ปีเขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในหอซูชิงสวีรีบส่ายหัวแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อว่าเซียวเหยาแก้ปัญหาได้แต่ก็ยากที่จะนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรหลังจากที่ฉันวางสายจากซูชิงสวีก็หยิบโทรศัพท์ลับออกมาจากกระเป๋าเดินทางโทรออกไปหมายเลข1ฉันคือเสี่ยวหยางหมายเลขที่เป็นความลับ 7742ฉันขอพูดคุยกับผู้อำนวยการหลิวชางชิงของสำนักความปลอดภัยหลังจากที่หลิวชางชิงรับสายเขาก็รีบพูดว่าเสี่ยวอาจารย์จริงๆแล้วขอโทษครับคุณสบายใจได้ตัวตนของคุณจะไม่มีการเปิดเผยแน่นอนเราจะตรวจสอบทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดถ้างั้นก็รบกวนหลิวผู้อำนวยการด้วยนะแต่ก็ยังต้องรบกวนคุณหน่อยผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อว่าจินต้าที่ออกมาให้กำลังใจฉันทางออนไลน์ฉันไม่อยากให้เธอถูกรบกวนจากเรื่องนี้ไม่เป็นไรเลยครับค่ะพวกนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานความมั่นคงของเราอยู่แล้วแต่ศาสตราจารย์เสี่ยวฉันขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะครับนักเรียนซูชิงเซวีนคนที่อยู่ในโลกออนไลน์เป็นแฟนของคุณหรือเปล่าถ้าใช่ทางหน่วยงานความปลอดภัยของเราจะมีการจัดการที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวของนักวิจัยชั้นนำหน่วยงานความปลอดภัยของพวกเขามีแผนการรักษาความปลอดภัยที่หลากหลายเช่นเดียวกับพ่อแม่ของฉันเมื่อ3 ปีก่อนที่ฉันก้าวเข้าสู่ฐานวิจัยพ่อแม่ของฉันได้ย้ายเข้ามาอยู่ในที่พักของครอบครัวที่เกียวโตแล้วและมีคนดูแลความปลอดภัยในทุกการเดินทางฉันนิ่งไปชั่วขณะหยุดไปเล็กน้อยเป็นเวลาหลายวินาทีค่อยๆเข้าใจว่ายังไม่ใช่เวลาที่ฉันจะเข้าใจหลิวชางชิงพยักหน้าอย่างมั่นใจเรื่องนี้ฉันจะจัดการให้พูดจบเขาก็วางสายปากก็พึมพำว่าฉันจะบ้าเอาฉันก็คิดว่าทำไมเจ้าหนูนี่ถึงไปเรียนที่ปักกิ่งที่แท้ไปหาแฟนสาวนี่มันก็เป็นหนุ่มน้อยนี่แต่ทันใดนั้นเธอก็ขมวดคิ้วมองดูหัวข้อที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆในโลกออนไลน์เกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เริ่มเคลียร์ความคิดเห็นบางอย่างแล้วเหรอทำไมความร้อนแรงยังสูงอยู่แบบนี้เจ้าหน้าที่รู้สึกเซ็งแฟนคลับของฟานฟานเยอะเกินไปเราลบความคิดเห็นไม่ทันแล้วลบไปหลายชุดอีกกลุ่มกำลังจะมาหลิวฉางชิงฮึดฮัดหัวหน้าแต่ละแพลตฟอร์มพูดว่ายังไงความนิยมยังไม่ลดลงเลยเหรอคิดจะให้ฉันเชิญเจ้านายของพวกเขามาที่สำนักงานความปลอดภัยแห่งชาติดื่มชาเหรอเรื่องของฝานฝานมีทุนหลายเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอยากใช้โอกาสนี้ดันขึ้นไปอีกสักหน่อยเขามีมูลค่าทางธุรกิจสูงมากในตอนนี้หลิวชางชิงทันทีที่เขาอดไม่ได้ที่จะด่าทอฉันไม่สนว่าเฟิงเฟิงจะมีทุนอะไรอยู่เบื้องหลังจัดการคนในฝ่ายเทคนิคทันทีให้เข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดของพวกเขาคนที่แสดงความเห็นไม่เหมาะสมทางออนไลน์จะต้องถูกบล็อกทั้งหมดทุนทั้งหมดนั้นฉันให้ไปเรียกหน่วยงานความมั่นคงมาทั้งหมดฉันอยากจะดูว่าทุนของพวกเขามันใหญ่หรือว่าเท้า50ไซส์ของฉันใหญ่กว่ากันภายใน2 นาทีข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับเซียงหยางบนโลกออนไลน์ต้องหายไปทั้งหมดเพียงคำสั่งเดียวของเขาสถานีตำรวจทั่วประเทศค่ายทหารทุกแห่งได้รับเอกสารทางการทั้งหมดเพื่อขอความร่วมมือในการสอบสวนภายในมีเนื้อหาอยู่2ข้อข้อแรกคือห้ามพูดคุยกันเองภายในสถานีตำรวจข้อที่2คือการจับกุมตามข้อมูลที่อยู่ IP ทางอินเทอร์เน็ตไปจับกุมยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องแม้ว่าคำอธิบายในเอกสารจะดูง่ายๆแต่ทุกคนรู้ว่าคำที่สั้นลงหมายความว่าสิ่งนั้นใหญ่ขึ้นผู้บัญชาการตำรวจยิ้มเล็กน้อยและสั่งการต่อไปให้เจ้าหน้าที่ที่ลาหยุดทุกคนกลับไปที่สถานีตำรวจทันทีให้ทุกคนไปจับคนภายในค่ายทหารแห่งหนึ่งผู้บัญชาการที่มีผมขาวดูมีสีหน้าจริงจังขณะมองเอกสารในมือแล้วโทรไปหาหลิวฉางชิงที่กระทรวงความมั่นคงคุณหลิวเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องให้กองทัพเราลงมือด้วยหลิวฉางชิงที่ยุ่งจนหัวหมุนรีบพูดว่าคุณเจ้าครับก่อนอื่นอย่าเพิ่งสนใจ เพราะข้อบังคับความลับผมบอกได้แค่ว่าหนุ่มในเอกสารนั้นเป็นนักวิจัยที่สำคัญของประเทศเราคุณค่าของเขาสามารถพูดได้ว่าสูงกว่าคุณกับฉันทำไมจู่ๆผู้บัญชาการถึงดูเครียดขึ้นมาฉันเข้าใจแล้วเรื่องนี้คุณวางใจได้เราทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกันหลังจากวางสายสีหน้าของชายชราก็แดงก่ำด้วยความโกรธกำปั้นหนักๆตบลงบนโต๊ะทำงานให้รีบเอาทหาร1 กองร้อยมาที่นี่ให้ทำงานรวมกับตำรวจไปจับคนในขณะนั้นในห้องรอ VIP สุดหรูฟานฟานนอนเอนกายอยู่บนเก้าอี้นวดสุดหรูมองดูหัวข้อที่กำลังร้อนแรงในดวงตาเต็มไปด้วยความก้าวร้าวและความพอใจอะไรเนี่ยปลาชั่วกุ้งเน่ายังจะมาสู้กับฉันอีกฉันแค่ขยับนิ้วก็สามารถฆ่าได้ผู้ช่วยข้างๆหัวเราะออกมาแฟนๆของคุณนี่สุดยอดจริงๆนี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะเรื่องนี้กำลังจะขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์แล้วคุณก็มีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมากเลยและในขณะนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะไปสัมภาษณ์กับควอนควอนภายในสำนักงานความมั่นคงหลิวชางฉิงได้โยนเอกสารหนึ่งฉบับลงตรงหน้าหัวหน้าส่วนวัฒนธรรมฟานฟานถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ลับในประเทศและมีเจตนาเปิดเผยข้อมูลของเจ้าหน้าที่ลับในประเทศจะถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏผู้ช่วยของฟานฟานซุนปิงและการหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ลับในประเทศชักชวนประชาชนในโลกออนไลน์ให้เปิดเผยข้อมูลลับของประเทศเราจะถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏในเอกสารนี้ยังเกี่ยวข้องกับดารา 17-18 คนทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่สนับสนุนการประท้วงในโลกออนไลน์ช่วงนี้นี่ยังเป็นเพียงขั้นตอนแรกจะจัดการอย่างไรยังต้องรอดูผลการหารือของแผนกคุณแต่ฉันขอพูดตรงๆไว้ก่อนนะเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะมีองค์กรต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแผนกภาษีและเศรษฐกิจต่างๆจะร่วมลงพื้นที่เมื่อพูดแบบนี้ออกมาหัวหน้าฝ่ายพัฒนาวัฒนธรรมก็แทบจะนั่งไม่ติดแล้วถ้าไม่ติดอยู่กับเก้าอี้ก็เกือบจะล้มลงไปที่พื้นแล้วก่อนอื่นไม่ต้องพูดถึงหน่วยงานความปลอดภัยที่มักไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการบันเทิงเมื่อมีการยุ่งเกี่ยวนอกจากจะจัดการกับคดีทรยศาสตร์ยังร่วมมือกับหลายหน่วยงานดำเนินการอีกด้วยเขารีบกล่าวลาลูเชงชิงฉันต้องรีบกลับไปที่แผนกพัฒนาวัฒนธรรมใช้เวลาเพียง10 นาทีหาข้อมูลของฉันบนเน็ตไม่เจอแล้วพอเฟิร์นเฟิร์นกับผู้ช่วยเห็นแบบนั้นก็ร้องออกมาทันทีจากนั้นก็ติดต่อผู้บริหารคนหนึ่งที่ทำงานอยู่เว่ยป๋อผู้บริหารก็ตะคอกออกมาทันทีว่าบอกเลยนะตอนนี้มีเรื่องใหญ่แล้วเพราะความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตฉันเตือนเธอไว้เลยหนีไปซะหรือไม่ก็สารภาพมาซะอย่าดื้อดึงเพราะเรื่องของฝานฝานครั้งนี้เธอรู้ไหมว่ามันทำให้พวกเราลำบากแค่ไหนเพียงแค่ก่อนที่เธอจะโทรมา1 นาทีเจ้าหน้าที่จากกรมความมั่นคงวิ่งมาที่สำนักงานใหญ่ของเราแล้วก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ของเราทั้งหมดทันทีและฉันคาดว่าหลังจากที่คุยโทรศัพท์กับคุณเสร็จผู้บริหารของเราทุกคนก็รอที่จะไปดื่มชาที่กรมความมั่นคงพูดจบเขายังไม่หายโกรธด่าทอออกมาอย่างไม่เกรงใจว่าไอ้เวรเอ้ยวันนี้ฉันขอพูดไว้แค่นี้อย่าปล่อยให้ฉันเห็นคุณในประเทศไม่งั้นฉันมีวิธีจัดการคุณแน่นอนในขณะนั้นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาวัฒนธรรมได้โทรไปที่บริษัทตัวแทนของฟานฟานผู้บริหารที่นั่นเพิ่งรับสายเขาก็เริ่มด่าทอทันทีว่าโทรมาทำไมโทรมาแจ้งคุณศิลปินทั้งหมดในบริษัทตัวแทนของพวกคุณโปรเจกต์ภาพยนตร์และรายการทีวีทั้งหมดที่รอออกอากาศให้หยุดทั้งหมดถ้าข้าให้โอกาสแกอีกครั้งต่อไปข้าจะใช้ชื่อสกุลของแก และบริษัทของแกจะสั่งแบนดาราทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝานฝานบนอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะฝานฝานแต่เรื่องนี้แกไม่ต้องไปยุ่งมันจบแล้วสำหรับเขาเขาหมดอนาคตแล้วและก่อน 20 นาฬิกาคืนนี้พาทางผู้บริหารของบริษัทคุณมาที่กรมพัฒนาวัฒนธรรมฉันจะเลี้ยงชากับพวกคุณทั้งหมดประธานบริษัทตัวแทนจัดการถึงกับงงไปเลยก็ในขณะนั้นเลขาของประธานก็วิ่งเข้ามาอย่างเร่งรีบคุณซุนคุณซุนเรื่องใหญ่ไม่ดีแล้วคนจากกรมสรรพากรมาที่นี่แล้วเขาจะเอาข้อมูลทางการเงินของบริษัทเราทั้งหมดไปและยังมีหน่วยงานการค้าหน่วยงานการเงินหน่วยงานดับเพลิงแม้แต่คนจากสถานีตำรวจด้วยทั้งหมดมาทางบริษัทนี้สายตาของหัวหน้าค่ายเพลงตกอยู่ในความสับสนทันทีจบแล้วทุกอย่างจบแล้วไม่ต้องคิดอะไรอีกตรงไปเลยเสร็จสิ้นในขณะนี้ฟานฟานและจูได้รับการแจ้งยกเลิกต่างๆติดต่อกันยกเลิกการเป็นพรีเซนเตอร์การแจ้งยกเลิกสัญญาพวกเขายังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่หลายคนเดินเข้ามาเราเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของกรมความปลอดภัยตามการสอบสวนทั้งสองท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยความลับของรัฐขออนุมัติการจับกุมทันทีกรุณาตามเรามาหน่อยนะครับค่ะฟานฟานถึงกับตกใจก็แค่ให้คนอื่นกดลิฟต์ให้ตัวเองนี่แถมลิฟต์ยังไม่ได้กดเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ผู้ชายคนนั้นใครกันฟานฟานถามอย่างไม่พอใจฉันขอถามได้ไหมว่าเจ้าเซียวเยานั้นเป็นใครกันแน่คุณยังไม่คู่ควรจะรู้ว่าเขาเป็นใครอย่างไรก็ตามคุณแค่ต้องรู้ว่าคนที่คุณรักที่สุดก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกริบสิทธิ์ตลอดชีวิตแต่ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้ฉันก็เห็นว่าฉันกำลังนั่งเงียบๆอยู่ที่ห้องรับรองผู้โดยสารต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสองคนก็เดินเข้ามาทันทีเรื่องราวของนายเซียวบนอินเทอร์เน็ตก็เกือบจะเรียบร้อยแล้วเราสองคนถูกคุณหลิวส่งมาเพื่อรับรองความปลอดภัยของคุณฉันลุกขึ้นแล้วมองพวกเขาอย่างหงุดหงิดแล้วมองไปที่ฟานฟานพร้อมกับยิ้มให้กับดาราดังขอให้โชคดีในอนาคตนะเขาโกรธทันทีแต่พอขยับตัวนิดหน่อยก็ถูกสายลับสองคนจับไว้อย่าทำตัวเหลวไหลกลับไปกับเราด้วยดีเถอะแต่ว่าดาราคนหนึ่งก็มีแฟนคลับที่สนับสนุนมากมายอยู่แล้วแต่เมื่อข่าวเช้าต่างๆมากมายของถูกเปิดเผยออกมาแฟนคลับของเขาก็ทนไม่ไหวในทันทีแต่ก็ผ่านไปเพียง10 นาทีกว่าๆก็มีข่าวใหญ่กว่านั้นถูกเปิดเผยออกมาอีกหลังจากตรวจสอบโดยกรมสรรพากรแล้วจ่ายภาษีน้อยกว่าที่ควรจ่ายถึงพันล้านหยวนนี่ทำให้ทุกคนตกใจจริงๆในจีนมีคนรวมกันแค่ 1.4 พันล้านคนคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆขณะนี้ที่หอพักนักศึกษาหญิงมหาวิทยาลัยเกียวโตลีเชียนตะโกนด้วยความตื่นเต้นว่าชิงสวีชิงสวีเธอเห็นหรือยังทางการเริ่มลงมือแล้วครั้งนี้ครอบครัวของเธอโจหยางโชคดีจริงๆฉันเห็นแล้วซูชิงเสวียพยักหน้าซ้ำๆแต่เขาก็อธิบายอย่างหยิ่งโสฉันขอประกาศอย่างจริงจังอีกครั้งฉันกับเซียวหยางไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันจริงๆแล้วปีถัดมาโทรศัพท์ที่ถืออยู่ในมือก็ดังขึ้นสีหน้าของเขาตึงเครียดขึ้นทันทีทำท่าห้ามเสียงทันทีอย่าเสียงดังเซียวหยางโทรมาลีเฉียนยิ้มแย่ทันทียังบอกว่าเธอกับเซียวหยางไม่มีอะไรพอเขาโทรมาเธอก็เป็นแบบนี้เลยเหรอไปไปไปเขารีบหันตาไปมาหายใจเข้าลึกๆแล้วถึงรับสายโทรมาเซียวหยางมีอะไร มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เลยโทรมาบอกคุณก่อน ซูชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างครุ่นคิด แล้วก็พูดขึ้นมาทันทีด้วยสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย เราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนี่คะ คุณจะขึ้นเครื่องก็ขึ้นไปสิคะ มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะคะ คุณไม่ต้องโทรหาผม เขาพูดจบก็อดไม่ได้ที่จะถาม คุณเห็นเรื่องที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตไหม ฟานฟานถูกจับแล้ว ข่าวเกี่ยวกับคุณทั้งหมดหายไปหมด โชคดีจริงๆนะในครั้งนี้ ดันมาเจอกับการปราบปรามวงการบันเทิงของประเทศ ใช่ต้องขอบคุณประเทศด้วย ฉันก็ไม่ได้อธิบายมากนัก เขาสามารถคิดไปในทางนี้ ก็ย่อมดีที่สุดแล้ว ตัวเองก็ไม่ต้องพูดมากอีกต่อไป นี่คือสนามบิน ได้ยินประกาศขึ้นเครื่องไปยังมอกเหนือ ฉันต้องขึ้นเครื่องแล้ว รอฉันกลับมาจะไปหานะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ที่คุณบอกว่าอดีตแฟนหนุ่มที่ตายไปแล้ว3 ปีหมายความว่ายังไง ใบหน้าของซูชิงเสวียแดงขึ้นทันที อดีตแฟนหนุ่ม ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร รีบขึ้นเครื่องเถอะ หลังจากฉันวางสายไปแล้ว ซูชิงเสวียก็เริ่มกังวลทันที เขานึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะ ตอนนั้นเขาจริงจังคิดว่าเขาตายไปแล้ว ใครจะรู้ว่าเขายังอยู่ จะอธิบายยังไงดี คงไม่สามารถบอกเขาได้ว่าฉันชอบคุณมากๆ เพราะฉะนั้นฉันเลยให้คุณ มีสถานะเป็นแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว แต่ต่อมาก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้น ผู้โดยสารเซียวหยางเดินทางจากเกียวโตไปยังมองโกเลียใน เมื่อไหร่กันที่ย้ายบ้านไปมองโกเลียใน ขณะที่ซูชิงเสวียกำลังคิดอยู่ ลี่เฉียนก็เข้ามาใกล้แล้ว หัวเราะไร้กาจซูชิงเสวียจ๋า รู้ไหมว่าตอนที่โทรศัพท์เมื่อกี้ รีบร้อนเหมือนแมวตัวเมียกำลังตกมัน ไปซูชิงเสวียรีบเบ้หน้าใส่ลี่เฉียน จากนั้นก็หันไปพูดกับเพื่อนร่วมห้อง วันนี้เหนื่อยกันมากนะครับค่ะ ทุกคนไปกันเถอะผมฉันเลี้ยงปิ้งย่าง